หลังจากที่อิ่มพุงกลาง อาหารทะเลเต็มท้องก็ได้เวลามาออกกำลังเผาผลาญกันหน่อย กับสถานีงูกินหาง
จับทิศกติกาได้แล้วเกมนี้คล้ายๆงูกินหางจะคล้ายๆนะคือแบบมันแบ่งเป็นสองฝั่งใช่ไหม คือสมมติว่ามีหัวกับหางเนี่ย หัวจะต้องไปจับหางให้ได้
กติกาง่ายครับ ในการแข่งขันเกมงูกินหาง ทีมไหนที่จับหางแถวของอีกฝ่ายหนึ่งได้ ถือว่าชนะ หรือทีมไหนที่หลุดออกจากกันก่อน ก็ถือว่าแพ้ทันที ทีมไหนที่แพ้จะต้องนั่งลงเพื่อให้ทีมที่ชนะ รุมสาดโคลนใส่ <laughs> มาดูกันครับว่าตัวแทนทีมชาติไทยทั้งสี่คนจะรอดไหมนะ เอาตัวความหวังของพวกเราแพ้ไปแล้วครับแม่เออจะพึ่งอะไรกันได้ไหมเนี่ย รวมกันเราต้องอยู่ เอ้า ให้โอกาสอีกสักเกม ตอนนี้บอลไทยกำลังมา โอกาสชนะเรามีสูง อ่ะ อย่าให้เสียชื่อ เอ้า ไทยแลนด์ ปุนปูน
ต่อไปน่าจะเป็นทีมเราแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูกันครับว่าไทยเกาหลีใต้วันนี้เนี่ยคะแนนจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ แต่ว่าทีมไทยของเรานี่ก็มีการไปซื้อตัวเกาหลีใต้มาบางส่วนนะครับ เพราะต้องเอาผสมกันไป ก็เป็นไทยเกาหลีใต้พบเกาหลีใต้ครับ Again, again, again. Again, again.
ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลตุ๊ดซิ่งดาร์บี้แมตช์ครับวันนี้ เอาละครับมาชมเกมการแข่งขันกัน ตอนนี้ออกเพชรเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเข้าไปบอลถึงหน้าประตูทีมเจ้าบ้านครับแม่โอ้โหโดนฝ่ายตรงข้ามเข้าสกัดไว้ได้ครับแม่ลูกนี้เสียดายจริงๆครับแม่โอ้โหเผ่าเพชรท่าทางจะกดดันจากกองเชียร์เจ้าบ้านครับแม่ตอนนี้บอลคลุกคลิกคลุกคลิกดุกดิกอยู่หน้าประตูยิงยิงโอ้โหธงชัยทองกันทมเซฟไว้ได้อย่างสวยงามครับลูกนี้แม่บอลยังอยู่ที่รัตนันยังไงยังไงโอ้โอ้โหรัตนันสกัดไม่ขาดครับแม่เป็นผลให้ถูกบอลไปยิงเข้าประตูมาแล้วครับแม่ทีมเจ้าบ้านออกนำไปแล้วครับแม่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ไม่เสียเวลาครับตั้งบอลกันใหม่ครับทีมชาติไทยบอลอยู่ที่ณัฐรัตน์ตรงกลางสนาม ณัฐรัตน์ทำยังไงณัฐรัตน์ทำยังไงเอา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 อีกแล้วณัฐรัตน์เสียบอลจากกลางสนามอีกแล้วมาเจ้าบ้านแย่งบอลไปได้ และเจ้าบ้านทำยังไงแย่งบอลไปได้และเป็นครั้งที่สองจบสกอร์ได้เต็มข้อครับแน่ยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งสองประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้น่าเสียดายจริงๆครับวันนี้แม่เล่นดีซะด้วยครับทำยังไงได้ครับก็ต้องโดนสาดโคลนทำโทษกันตามระเบียบนะครับเกมนี้แล้ววันนี้ผมผู้บรรยายต้องขอลาไปก่อนครับแม่เสียดายจริงๆครับ
I'm a loser. One two three.
ภารกิจสินะที่สี่ภารกิจสไลเดอร์ผลัด ยังคงมัวเมากับการเล่นสไลเดอร์ เอาถ้าชอบกันนักก็เป็นภารกิจซะเลยอะ ภารกิจก็คือให้แบ่งเป็นสองทีมแข่งขันกันโดยผลัดกันสไลด์ลงมาทีละคู่ละคู่กติกาก็คือต้องถึงปลายบ่อก่อนคนที่เหลือในทีมถึงจะสามารถสไลเดอร์ลงตามมาได้ฝ่ายไหนถึงปลายบ่อก่อนเป็นผู้ชนะพร้อมแล้วลุยค่ะลูก ไม่สงสัยดวงจะสมพงกันไอซ์ปิงปองได้อยู่ทีมเดียวกันอีกแล้วส่วนอีกทีมเพชรคู่กับเต๋อจ้า
แนะนำนะฮะใครที่อยากเล่นทุกเครื่องให้มาตั้งแต่เก้าโมงเช้านะเพราะว่าช่วงบ่ายเนี่ยคนค่อนข้างเยอะครับ
ไม่แต่ว่าก็ต้อง ที่จริงเราคิดว่าถ้ายิ่งเย็นน่ะคนน่าจะยิ่งเยอะแล้วถ้าใครชอบแบบไหนก็มาตามเวลานั้น
อ่า
เออ
ถ้าอยากเจอสาวๆหนุ่มๆดีๆให้มาตัวท็อปให้มาช่วงบ่ายๆ
ตัวท็อปตัวท็อป ถ่ายถ่ายเรา
ดูนะครับดูนะครับดูฝั่งนี้นะฮะ
การแข่งขันกำลังจะเริ่ม คู่แรกของทั้งสองทีมก็คือ ปิงปองกับเต๋อ พร้อมลุ้นกันแล้ว ปล่อยตัว ได้
พี่ป้องเพิ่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 ง no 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 ไปเต๋อ
เราชนะแล้วนะครับ อ่อนมากเลยฮะทีมนู้น
เสียหลักเสียหลัก เสียหลักเสียหลัก
ผมบอกแล้วใช่ไหมฮะว่ามันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ไม่ใช่เรื่องของน้ำหนัก
รอประกาศผลดีกว่ารอประกาศผลดีกว่า
บทลงโทษสำหรับทีมผู้แพ้ ในเมื่อคุณไม่รู้จักการใช้โคลนให้เป็นประโยชน์ในการลื่นไถลสไลเดอร์ คุณต้องเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตอยู่กับโคลนสมัย โดยต้องทำตัวเป็นควายที่นอนแช่ปลักคลุกโคลนให้ทั่วตัว เพื่อซึมซับการใช้โคลนอย่างถ่องแท้ ถ้าพร้อมแล้วเจ้าถุย มาโม
เจ้าทุยอยู่ไหน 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 เห็นบ้างไหม เห็นบ้างไหม ใครเจอว่าช่วยบอกหน่อย ว่าฉันคอยแต่มันด้วยความคิดถึง เจ้าทุยอยู่ไหน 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 รู้บ้างไหม รู้บ้างไหม ใครเจอว่าช่วยส่งข่าว ว่าหัวเราน่ะดูและเหมือนกันเลย
ไปเดียวไปไป ไปไม่ได้ มองไม่เห็น สภาพดูไม่ได้จริงๆผมเล่นเกมไหนไม่เคยชนะเลยตั้งแต่มาเนี่ยครับ
ถึงจะได้อย่างไร แต่ว่าเราก็มี แบบที่บำรุงสายตาทำให้เราชื่นชื่นหัวใจแล้วก็มีแรงตลอด
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเวลามาที่โพยางในงานเทศกาลโคลนหรือว่า Mud Festival เนี่ยนะครับ มันเด็ดกว่าไปเที่ยวโซลมากๆเลยที่โซลเนี่ยทุกคนก็แต่งตัวปกติ แต่ว่ามาเนี่ยมันก็จะได้เช็คทั้งผู้ชายผู้หญิงเขาก็แต่งตัวมาดูหุ่นกัน
โชว์หุ่นกันเสื้อเปียก
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น
ครับ แพนกล้องมาเลยฮะ เมื่อกี้ให้เป็นควายรู้สึกเหมือนเป็นทาสเลย
ใช่ครับ
ควายอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่พอถึงระดับหนึ่งก็เจอจุดที่สบายกิ้งไปกิ้งมาเออสบายว่ะ
ก็ชอบ
ก็ชอบอีก
จริงๆก็ชอบเหมือนกันที่จะเป็นควาย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจบรายการเท่านี้อยากให้ทุกคนนะมาเที่ยวนะเพราะเทศกาลนี้มันแซ่บมาก
ครับผม
มันคือทุกคนเนี่ยที่อยู่ในงานมันแซ่บจริงๆทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงฉันมองเนี่ยฉันมองตูดผู้หญิงจนฉันเกิดอารมณ์เหมือนกันนะบางที
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แต่แต่ยังไม่จบพี่เต๋อข้างหลังเราเนี่ยเป็นปาร์ตี้เขากำลังจะเริ่มปาร์ตี้กันแล้ว ตอนนี้ใกล้จะเย็นใกล้จะดึกแล้ว
อ่าจ้า
ใช่ไหม
เราจะลงทะเลที่โพยางคำกัน
Yeah
โพยองโพยองโพยองเฉยไม่มีคำเนาะ
ไม่มีคำครับ
โอเคได้ครับอ่ะงั้นเราลาคุณผู้ชมไปก่อนกับรายการไดอารี่ตุ๊ดซิ่งอรรถรสทัวร์นัวเกาหลี
แม่แค่ท่าแรกก็ถึงกับร้องขอชีวิต วิ่งหนีตายกันไปคนหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม
ใครในสี่คนนี้ที่ทำงานมาเหนื่อยๆเหงื่อแตกเหงื่อแตนมาทั้งวัน แต่ตอนนอนไม่ไม่อาบน้ำไม่อาบน้ำอยากจะให้ออกแบบออกแบบท่าของชื่อรายการเราหน่อย
ไดอารี่ตุ๊ดซิ่ง
อรรถรสทัวร์
นัวเกาหลี
ควงควงด้วยควงควง
ควงควงควงข้างล่าง
ตุ๊ดซิ่งตุ๊ดซิ่งเช็ค you say one two three ตุ๊ดซิ่ง
ตุ๊ดซิ่ง
yes and check ตุ๊ดซิ่งโอเค one one two three ตุ๊ดซิ่งไปไป
ไปเหี้ย
ไม่เกี่ยว ไปอ่าอ่าอ่า ภาพออกมาดีแหละ เหนื่อยเท่าไหร่ไม่กลัวตัวภาพออกมาไม่ดี
เขาบอกให้ปั๊ม
เรากำลัง list เพลงหดหู่แต่ถ้าเสียงของไบโอนี่เนี่ยเขายังเหมือนกับไม่ฮิตโน้ตไม่หดหู่เราก็ต้องใส่ความเป็นลูกทุ่งเข้าไปเพื่อใส่ความซื่อซื่อตรงจริงจังของคนบ้านนาเข้าไปนะคะ
อ๋อ ขออีกที
พอกันสักทีสำหรับหัวใจ
เอ็กโคหมด
ต้องเหนื่อยกับการคอยรักคอยห่วงใย
เอ็กโคหมด
กับคนไร้หัวใจอย่างเขา ทุกครั้งที่จ้อง
ผมมี
มองภาพสะท้อนของกระจก
พวงมาลัยมาพร้อมครับ
Thank you very much จะได้เห็นคนเก่าที่เคยลง มึงทำเงี้ยลูกคอกูไม่มาเลยเออเพราะว่ามันต้องสายนิดนึงไงนึกออกไหม
คือผมจะไม่ได้แกล้งแรงเหมือนที่คนอื่นแกล้งผมอะครับ ก็จะแบบหยอกล้อด้วยคำพูดบ้างอะไรบ้างล้อเล่นบ้างนิดนึง